โอ้ตะวันถ่ายรูปเก่งมากเลยนะขนาดคนในงานกาชาดเยอะแยะไปหมดยังหาจังหวะถ่ายได้ดีขนาดนี้ โอ้ โอ้ตะวัน แม่ส่งข้อความมา บอกว่าเกรดที่โรงเรียนออกแล้วและตะวันเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งอีกปีแล้วนะ
จริงเหรอคะ เย้
ตะวันนี่เก่งจริงๆนะ นอกจากจะเป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็ยังเรียนเก่งอีก เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นเลย อย่างที่ทำงานทุกวันนี้ผู้หญิงก็เป็นผู้บริหารเต็มไปหมด
ใช่แล้วล่ะแล้วเมื่อก่อนน่ะผู้หญิงไม่ค่อยมีบทบาทเท่าผู้ชายเพิ่งจะมีครั้งแรกๆก็สมัยรัชกาลที่5อย่างสภากาชาดที่จัดงานที่เราเพิ่งไปมาเนี่ยก็ผู้หญิงเป็นผู้ก่อตั้งนะ
โห จริงเหรอครับ
ใช่แต่ตอนแรกยังไม่ได้เรียกสภากาชาดหรอกนะเรียกสภาอุณาโลมแดง
นี่จะทำอะไรน่ะ
ฉันอยากรู้ว่าผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นยังไง นายไม่อยากไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะ ตื่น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 เจ้าปากกา
กิจการอุณาโลมแดง พุทธศักราช 2453
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย นี่แล้วมาทำอะไรกันที่นี่ฮึมาเล่นที่นี่ไม่ได้นะ
อะ อ๋อ คือโตขึ้นหนูอยากเป็นพยาบาลค่ะเลยอยากมาดูว่าพยาบาลสวยๆอย่างพี่เขาทำงานกันยังไงคะ
อุ๊ย น้องอะก็พูดตรงเกินไป นี่ ผู้หญิงยุคนี้นะโชคดีมากเลยนะ ได้ทำงานหลากหลายขึ้นมากเลยล่ะ เมื่อก่อนเนี้ย ผู้หญิงถ้าจะทำงานถ้าไม่ทำไร่ไถนาก็ต้องขายของ แต่เพราะในหลวงท่านสนับสนุนทำให้ผู้หญิงมีบทบาทมากกว่าเดิมมากๆเลยจ้ะ
มีบทบาทมากขึ้นยังไงบ้างหรอครับ
เห็นว่าวันนี้ไม่ยุ่งมากนะ เลยจะเล่าให้ฟัง เริ่มต้นก็จากเจ้านายผู้หญิงก่อน เวลามีงานก็ได้ออกหน้าออกตา ไม่เหมือนกับสมัยก่อน ขนาดได้ตามเสด็จไปถึงต่างประเทศ และครั้งที่ในหลวงเสด็จประพาสยุโรปก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เจ้านายผู้หญิงได้สำเร็จราชการแผ่นดินน่ะ
สำเร็จราชการแผ่นดิน คืออะไรหรอครับ
ก็คือได้ทำหน้าที่แทนพระมหากษัตริย์ ช่วงที่ในหลวงไม่อยู่ไงล่ะ
โห แล้วคนทั่วไปล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ
คนทั่วไป ผู้หญิงก็ได้เข้าโรงเรียนสตรี ทั้งโรงเรียนราชินี แล้วก็โรงเรียนสตรีวิทยาจ้า
เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงได้เรียนหนังสือล่ะคะ
ใช่ พอเรียนจบก็เรียนต่อโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ได้ หรือจะเป็นครูเป็นนักเขียนก็ได้จ้ะ อย่างพี่เนี่ยนะ เรียนพยาบาลแล้วก็มาทำงานที่นี่ทำให้ได้รู้ว่าถึงเกิดมาเป็นผู้หญิงก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ อ้อแล้วรู้หรือเปล่า สภาอุณาโลมแดงเนี่ย คณะผู้ก่อตั้งก็เป็นผู้หญิงด้วยนะ โดยสมเด็จทรงเป็นสภานายิกา หรือผู้นำสภาอุณาโลมแดงพระองค์แรกเชียวนะ
ฮะ สุดยอดเลยค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวพี่คนสวยไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
ปู่ครับ
อืม
เหตุผลที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ส่งเสริมให้ผู้หญิงทำงาน คืออะไรเหรอครับ
ก็ถ้าผู้ชายกับผู้หญิงร่วมมือกันทำงานประเทศก็ต้องเจริญก้าวหน้าดีกว่าให้ผู้ชายทำอยู่ฝ่ายเดียวจริงไหมล่ะแล้วที่จริงผู้หญิงก็มีทั้งความละเอียดรอบคอบ แล้วอะไรอีกหลายๆอย่างก็เก่งกว่าผู้ชายด้วยนะ
เก่งอย่างหนูตะวันนี่ยังไงล่ะ
อืม
<laughs>
วันนี้ได้รู้ว่าที่ผู้หญิงในประเทศของเราได้มีบทบาทในบ้านเมือง เริ่มต้นจากการที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงส่งเสริมทั้งเพื่อให้เกิดความเท่าเทียม และทำให้ผู้หญิงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองมาจนทุกวันนี้ ปังปังปังตะวันมาสู้กันดีกว่า
ไม่อ่ะ ฉันไม่ชอบสงคราม
บางครั้งเราก็เลี่ยงไม่ได้นะอย่างสมัยรัชกาลที่6สยามเราก็ต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1
เอ้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
พี่ช่วยอธิบายเรื่องสงครามอีกนิดได้ไหมคะ
สยามเราเพิ่งเข้าร่วมสงคราม ที่ชาติมหาอำนาจใหญ่ๆ มารบกันหมดเลย
แล้วเราร่วมมือกับข้างไหนเหรอครับ?